สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมเปี๊ยะลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ไส้ถั่วกวน ไข่แดงเค็มค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราทำแป้งชั้นนอกกันก่อนค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ร่อนผสมกันค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำค่ะ กวนผสมให้เป็นก้อนก่อนนะคะ จากนั้นเราจะใช้มือนวดต่อค่ะ เราจะใช้เวลานวดไม่นานนะคะ แค่แป้งผสมเข้ากันก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราจะทำแป้งชั้นในต่อ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำมันนะคะ ผสมรวมกันค่ะ ใช้มือจับรวบให้เป็นก้อนก่อนค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งแป้งออกเป็น 5 ส่วนนะคะ ผสมสีได้ตามชอบเลยค่ะ สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีเขียวแล้วแต่นะคะ เพื่อนๆมีสีอะไรก็ใส่กันได้เลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็พักไว้ 20 นาทีนะคะ พักแป้งทั้งชั้นนอกและชั้นในเลยค่ะ 20 นาทีเท่ากันนะคะ พอครบแล้วก็นำออกมานี่ค่ะ จะได้แป้งประมาณนี้เลยนะคะ แบ่งแป้งชั้นนอกเป็น 6 ก้อนค่ะ คลึงเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อนนะคะ พอเราคลึงเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าหรือว่าพลาสติกใสปิดไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็นำแป้งชั้นในนะคะ ก้อนหนึ่งก็แบ่งเป็น 6 ชิ้น ปั้นก้อนกลมๆค่ะ ปั้นแป้งทั้งชั้นนอกและชั้นในเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันต่อค่ะ คลึงแป้งชั้นนอกให้ได้ประมาณฝ่ามือนะคะ แล้วก็นำลูกแป้งชั้นในวางเรียงกันเลยค่ะ เรียงอย่างละ4นะคะ เรียงจำนวน 5 ลูก แล้วก็ห่อให้มิดค่ะ พับหัวท้าย ทำจนเสร็จก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำมารีดทีละชิ้นนะคะ รีดตามคลิปได้เลยค่ะ รีดให้บางนะคะ จับม้วนลงมาเลยค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็รีดอีกรอบหนึ่งค่ะ รีดตามยาวนะคะ ยิ่งบางก็จะยิ่งได้ลายสวยๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะจับแป้งม้วนให้แน่นนะคะ ม้วนจนสุดเลย นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัดครึ่ง ดูนะคะ ข้างในจะได้ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็คลึงแป้ง โดยให้ตรงกลางนูนหน่อยนะคะ รอบๆบาง แล้วก็ใส่ไส้ถั่วกวนได้เลยค่ะ คลึงแป้งห่อให้มิดเลยนะคะ จัดแต่งทรงให้สวยหน่อยค่ะ ลายจะชัดเจนนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับไส้ถั่วกวนเราจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ค่ะ เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วนำไปอบไฟ 160 องศานาน 25 นาทีค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วก็นำมาอบควันเทียนต่อเลยค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 40 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมท่วมครัวเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกวนไข่แดงเค็มอร่อยดีนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ